สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติ31ครับเปิดวันนี้มีงานด่วนแต่เช้าเลยนะครับตอนนี้ประมาณ7 โมงนะครับเพื่อนมี ลูกค้านะครับส่งรูปพระมาให้ชมแล้วประเมินราคาแล้วนะครับผมจะ นัดกับเขาเลยนะครับลูกค้าบอกให้มาช่วงเช้าเลยก็จึงจะนัดไปหาลูกค้าที่บ้านเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามดูนะครับว่าวันนี้งานเช้าได้อะไรนะครับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะครับ ครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านลูกค้าแล้วนะครับก็มางานเช้าเลยวันนี้ตื่นมาเลยงานด่วนต้องรีบมานี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับจบดีลกันแล้วนะครับแต่ไม่ได้เป็นการซื้อขายของเป็นมารยาทนะครับผมขออนุญาตให้ชมพระนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เช่ากับลูกค้า ช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนกลับมาถึงร้านแล้วนะครับก็จะไม่ดูกันนะครับว่าวันนี้ที่ผมตื่นแต่เช้าเพื่อปลุกไปบ้านลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยได้อะไรมาบ้างก็ได้จัมโบ้1เนื้อใบลานปี2520นะครับสุดยอดเป็นความสวยเลยนะครับเส้นเกษาเป็น10เส้นเหรียญรุ่นแรกปี2510เนื้อทองแดงนะครับลมดำสวยทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีได้ผ้ายันนะครับเดี๋ยวซูม ครับมีได้ผ้ายันนะครับ นี่นะครับก็มีเจ้าแม่นางขวักนะครับปี14นะครับแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อปลุกเสกนะครับออกวัดประดู่นะครับนี่ก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ และนี่เป็น เจ้าแม่นางขวักสีส้มนะครับก็จะมีทั้งสีส้มสีแดงสีขาวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นผ้ายันหน้าแก่นะครับสภาพสวยเดิมๆนะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ถือว่า จบดีลกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็ยังไงก็ถ้าได้มีพระเครื่องหลวงพ่อโต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูพร้อมพิจารณาก่อนได้นะครับประเมินราคากันเสร็จแล้วนะครับ ยินดีรับเช่าให้ราคาสูงทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ สวัสดีครับส่งรูปพระหลวงพ่อโต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ แล้วจะขึ้น หลวงพ่อโต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ